เบสท์ รักษ์วนีย์ ออกมาพูดแล้วหลังมีข่าวเลิกตงตง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่ถูกจับตามองสำหรับดาราและยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง เบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ กับหวานใจพระเอกหนุ่มตงตง กฤษกร คู่รักสุดหวานที่หลายคนแอบอิจฉา ที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มักจะมีรูปสวีทหวานออกมาให้ได้ชมกัน แต่ช่วงหลังมานี้ดูเหมือนว่าดีกรีความหวานจะลดลงไปจนเกิดกระแสข่าวลือว่าทั้งคู่เลิกรากันแล้วหรือไม่ ล่าสุดเบสท์ รักษ์วนีย์ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ให้หายสงสัยว่ายังคบกันอยู่ พี่เขาตอบว่าอะไรคะ แล้วทำไมให้หนูตอบก่อน หนูเห็นเขาไปออกงานล่าสุดพี่ๆไม่เห็นถามพี่ตงเลย แล้วมาถามหนู หลักๆคือหนูไม่อยากให้ทุกคนมารุมถามหนูเพราะสุดท้ายถ้าหนูตอบไป คนก็ว่าหนู ก็เลยบอกพี่ตงเสมอว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้พี่ถามพี่ตงพูดดีกว่า เพราะหนูโดนตลอด เป็นผู้หญิงก็โดนตลอด หนูไม่ว่าหรอกค่ะ หนูเคยมองในมุมกลับกันจากที่เราเคยลงรูปกัน แล้ววันหนึ่งรูปหายไปหรือสตอรี่หายไป ก็เป็นธรรมดาที่คนจะคิดว่าความหวานไม่ได้หายไปไหน ถ้าใครที่ดูคลิป ยูทูบ หนูก็ยังถ่ายกับพี่เขา แต่แค่ใน ไอ จี ไม่ได้ลงเฉยๆ คือพี่เขามีละครก็ให้เขาทำงานตรงนั้น เรายังเจอกันปกติ แต่การถ่ายรูปไม่ค่อย เพราะถ้าลงแล้วมีปัญหาหนูไม่ลงดีกว่า ก็คบกันสองคนสบายใจ เบสท์ รักษ์วนีย์ ออกมาพูดแล้วหลังมีข่าวเลิกตงตง